มันเข้าอยู่ใช่ไหม
อะไร
เข้าใช่ไหม
เราสั่งอะไรมั่งเนี่ย เราสั่งอันนี้หนึ่งผักโขมอบชีส แล้วก็ ชาเขียวอยู่ไหน ชาเขียว
ได้ยินไหมมี่สั่ง
แล้วก็แตงโมปั่นเหรอ โอ้ฉันสั่งแตงโมปั่น โอเค นี่คือเมนู ของหวานที่เราสั่งมาก่อนแล้ว อ้าว นี่มาก่อนเลยเหรอ ว้าว
เข้าอยู่ใช่ไหม
นี่คืออะไรอ่ะ
เขาไม่ฟังมี่เลย
สเต็กมาแล้ว โอ้ นี่ก็มาแล้ว เร็วจังเลย ชาเขียว สั่งอะไรบ้างเนี่ย เราสั่งหมูพริกไทยดำนะฮะ กับติดมันกับไม่ติดมัน นะฮะ แล้วก็สลัด แค่นี้เหรอ อะไรนะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
อย่าเพิ่งกินด้วยอย่าเพิ่งกิน
อย่าเพิ่งกินด้วย
ใช่
อ้าว จะทำอะไร
จะรอถ่ายรูป
อ๋อ จะทำคอนเทนต์ลงช่องตัวเอง
ไปถ่ายติดเขาหรือเปล่านะ
ฮะ
ไปถ่ายติดเขาไหม
ช่องอะไรเนี่ย เอาช่องอะไร ชื่อช่องว่า
ช่องอีมี่วิว
มีมี่วิว Channel ทำช่องเกี่ยวกับอะไร
ช่องเกี่ยวกับการกิน
อ๋อเหรอ ไหนไหนไหนอุปกรณ์การทำช่องอยู่ไหน
เยอะก็เที่ยว
ไหนอุปกรณ์การทำช่อง ไหนอุปกรณ์การทำช่อง
ไม่ได้เอามา
ใช้อะไรถ่าย ใช้อะไรถ่าย อ๋อนี่แบตหมด โอ้ ยูทูบเบอร์แบตหมด โอ้นี่มาแล้วแตงโมปั่น
เขียนเลยไหม เราอย่าเพิ่งเขียน อันนี้เป็นทูน่าซี
เธอดูมีความสุขมาก กับการถ่ายรูปให้ตายสิ
ทำอะไร
แฟนของผม ทำยูทูบเบอร์ช่องช่องอะไรนะ meemievill ตอนนี้ก็ผ่านรายได้รับรายได้ไปแล้วก็เลยมาเลี้ยงฉลอง
อะไร อะไร
อะไร ไม่มีอะไร นี่เธอว่าฉันเลย โอ้ดูสิ
จะถ่าย
ดูเธอ ดูสิ่งที่เธอทำสิ กินก่อนได้ไหมขอกินนี่นะชิ้นหนึ่ง กินก่อนได้ไหม
อยากกิน
เอาอยากกินอีก
ให้ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน อ๋อดูสิเธอถ่ายรูป โอเคเป็นการจัดวางที่สวยงาม โอ้เธอทำช่องอีกแล้วเธอทำคลิปของเธออีกแล้ว ทำ
น่ากิน
อย่ามายุ่งกับคลิปงี่เง่าของฉันนะให้ตายสิ
ไอ้นี่อะไรนะหมูพริกไทยดำไม่ติดมัน
นายนี่มันงี่เง่าที่สุดเลย อะไร
ด้วย ไม่ใช่เขียว
กินแล้ว หืม จริงๆเหรอ ยังไม่มานะมันยังไม่ครบนะ
ยังไม่ได้กิน
มันยังขาดผักโขมอบชีสนะ มี กินได้เลย กินได้แล้ว โอ้อันนี้มาแล้วเหรอ ทำอะไรเนี่ย อันนี้มาแล้วอะไรเนี่ยผักโขมอบชีสเหรอ โอ้ เธอจะทำ มาได้ถ่ายคลิปให้มา
ผมว่าเดี๋ยว อยากถ่ายลงตรงนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ่ายอย่างเงี้ยก็ถ่ายอย่างนี้ นี่
เลยนะ
กินดีกว่า กินกันดีกว่า เนอะ
กินไปในโต๊ะเอ้ากินแล้วเหรอ
ยกปากแล้ว
อันนี้ก็หมดเหมือนกัน
ทอดอันนี้อร่อย โอ้หอมฉุย อร่อยมากเลยค่ะ
ไม่เคยไม่เขียนหนูกินอร่อย
อืม อยากกินเอาผักขมมากกว่าได้
อุ๊ย อุ๊ยอย่าบิ้วนะหนูชอบขึ้นนะอย่าบิ้วนะ
อ๋อ ซอสมะเขือเทศหมด เนี่ยมันจะอร่อยเลยนี่ลองจิ้มดูดิ นี่
โอ้ถ้าบอกไอจีนะ
นี่นี่นี่ดู
เพราะว่ามันรู้แล้ว
อืม
หรือว่ามันรู้แล้วค่ะ
อืม
ถ้าสมมติถ้าสมมติไม่รู้จักเลย
ใช่เลยอร่อย
ตอนนี้ ต้องทำงานเหนื่อยล้าหิวเท่าไร ได้กลิ่นหอมพัดโชยมาแต่ ไกล กลิ่นหอมที่บางคนได้กลิ่นแล้วไม่คิดอะไรสำหรับฉัน กลิ่นนี้คือลมหายใจ